สบายดีพ่อแม่พี่น้องมูคู่มาทุกคนกลับคืนมาพบกับสาวลาวอีกเนาะอ,อยู่ที่ซองโฟร์เอเวอร์รีคอร์ดิ้งเนาะมือนี่สาวลาวสิามทุกคนมาขามั้วมีเนาะมาม่ามาขั้วน้ำสาวลาวเด้อมาม่ามากินขั่วมีน้ำกานเพื่อนเพื่อนทอมเสิร์ฟแซบแซบประกอบของเขาว่ามีอย่างเดย์เนาะอันนี้ก็มีหมูสามสั้นที่ซอยแล้วเนาะ มีไข่มีมีล้างน้ำสะอาดแล้วก็แช่ไว้แล้วก็มีต้นหอมมีหัวกระเทียมมีหุงปรุงรสเนาะอันนี้ก็มีขนอน้ำตาลทรายมีน้ำมันหอยแล้วก็มีน้ำมันพืชอาร์บิอ้อยแล้วก็มีย เสียยูเกลือหัอมเนาะโอเคส่วนประกอบเขาก็มีซ้ำนี้เนาะวันนี้เขาก็นําไปเฮ็ดได้เลยเนาะนี้เขาก็นําหม้อเ่ามาวางไฟเนาะหม้อห่อแล้วเขาก็นําน้ํามันมาใส่เนาะน้ํามันขห่อแล้วตามด้วยเัาไปเกียบเล็ซับเนาะ าะน้ำตาลสาลงไปเลยสูตรนี้ควมาวที่จะบดบดใสยย่กันน้ําสุอิดำเนาะตัแรกลาวาสูตรดังเดิมเกี่ยวทําตาลาะพยายามเพ็รส่อ้อนกลางเนาะล้น้ตาลไม่หเดี๋ยวมันจะขุบเนาะเขาก็เกี่ยน้ตาลไปเลยค่อยเกี่ยเพ็รสอ้อน เดี๋ยวนี้เขาเจ้ากันขัวมีลเราเขาเจ้าไปกักมักใส่อันซีอิ๊วดำเนาะเจะ้าเราจะบใส่ซีอิ๊วดำเนาะเกี่ยวแบบสมัยเจดี้เลยเนาะเกลี่ยน้ำตาลเอาเพื่อให้สีให้สีนีนฮอนเหลืองแดงแดงเหลืองอ่อนเนะาะคอยเกีย่ยวไปเลย เขาจะเกี่ยวน้ําตาลเขาไปเรื่อยๆเนาะ heat ไฟอ่อนกลางเนาะเราก็จะเห็นได้ว่าน้ําตาลของกันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะเป็นสีน้ําตาลอ่อนเนาะเพื่นอนเคล็ดลับก็คือในต่นอในเขาเกี่ยวน้ําตาลเลยเนาะเพื่อนเนาะ h e ็ t ไฟอ่อนๆแล้วก็คอยเกี่ยวใจเย็นๆเนาะ ตาลเราก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเพื่อนๆเจ๊ okay, วันนี้เรากน็น้ำผงชูรสเหาม,มาใส่เนาะเคล็ดลับก็คือในตอนนี้แหละเนาะเพื่อนๆเนาะเอาผงชูรสใส่แล้วมันจะเปลี่ยนสีเนาะผงชูรสเพาใส่น้อยนึงเห็นไหมสามารถเปลี่ยนสีได้เลยเพื่อนๆเราก็น,นำซีหมูที่เราซอยไปแล้วมาลงมาใส่เลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็คือก่อนที่ว่านั้นเขาเอาขุ่เอาขุ่หนัวใส่น้อยนึงแหละเราก็เอาเกลียชิ้นหนี่งก็เลยก็ยานมันไหมเนาะทางโบต้องตะหม้อถ้าตะหม้อมันจะไหมมันจะเป็นขมโอเคป่ะนี่เขาก็ผงรสได้เลยเนาะเพื่อน อน้ำม oh, ันหอยใส่เนาะพอกลุมไปเลยเอาข็น้อหุ่นใส่เนาะรสดีใส่เนาะของเครื่อง อกเล่งใสขึ้น no บ่นี okay, ่ตามด้วยน้ําดื่มสะอาดเนาะเพื่อนๆเนาะถ้าให้ดําน้ําของพุดแล้วเฮาก็นําเส้นมีเฮามาใส่เนาะเพื่อนๆโอเคบัดนี้อันน้ําของพุดแล้วเนาะแล้วเฮาก็เอาซีอิ๊วใส่น้อยนึงเนาะเพื่อนๆเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมเนาะซีอิ๊วกะผู้ข้าวอมเนาะบ่แม่นซีอิ๊วดําเด้อตัวนี้ซีอิ๊วผาอบึสีตัน งามบ่เพื่อนสีน้ําตาลเนาะอันเีเฮาชิมรสชารดรสชาตตามที่เฮา,าได้ใจแล้วเนาะนัวเค็มหวานได้แล้วเนาะเราก็ตามด้วยเส้นมี่เฮาเนาะเพื่อนเส้นมี่เฮาเส้นน้ําล้างน้ําสะอาดเน,นาะนํามาใส่ได้เลย,เลยสาวลา,จ,าจะกระทั่วจํานวนหลายเนาะขอบครัวง่าย คนณเนาะเพื่อนเพื่อนค่อยคุณเนาะเวลาคนนี่เนาะยังไดเพื่อนเพื่อนตอนเอาคนแห้งย่านมันเช่นคาดเขาก็ค่อยคุณค่อยปีนเนาะโอเคเช่นนี่เขาก็สุกแล้วเนาะเพื่อนเพื่อนเนาะวิธีคนเขาก็ใช้ไม้พู่สองไม้พู่เนาะยิงยิงขึ้นเนาะ เพราะว่าของโบยงให้เส้นมันคาดเนาะเองใดเพื่อนเพื่อนจะแซ่บอยู่บ่เอาให้งามยืงย,ยจงตรงซีเพื่อนเส้นเหมืกระอบคาดเ,เส้นมันจะเ,นนเหนียวนุ่มดีเนาะโอเคบ้านี้มีเขาก็คั่วแล้วละบ้านี้เขาก็ไปเฮ็ดไข่ที่ว่าจะเอามาหวยหน้ามันเนาะโอเคตามสาวลาวมาเฮ็ดไข่เลยเ,ลยเนะาะเพื่อน าลาวก็จะใส่รสด,ดีน้อยนึงเนาะแล้วก็ใส่พริกไทยเนาะเพื่อนแล้วก็ใส่น้ำเสีิ๊วน้อยนึงตีเนาะวันนี้เนาะนน บ็จำป็นที่ว่าเขาจะเฮ็ดแด่บันรสชาติจัดจัดะนนอะไรเนาะอันหนึ่งก็แค่หอยหน้าที่ซื้อกินกับขัวมีเนะาะเพื่อนๆเนาะก็ะเลี้ยวแต่คนมากบางคนก็จะปรุงรสชาติให้มันให้มันเข้มข้นเนาะแต่สาวลาวก็จะเฮ็ดแด่แันรสชาติเอาเป็งจางนไม่เนึงเนะเาะเขาชอบกินกับขัวมีเนาะสาวลาวไปใส่เพียงแค่รสดีกับกับพริ้ไทดับหน่อยนึงเนาะแล้วก็ใส่อ น้ําซีอกับครูขอบของหน่อยนึงเนาะแล้วก็แล้วเากให้แรกๆเฮาก็นําไปคั่วได้เลยเนาะเพื่อนอบัดนี้หม้อน้ํามันฮ้อนๆเนาะแล้วเฮาก็เอาน้ําหัวกระเทียมที่เฮาสับไว้เนาะมาใส่หน่อยนึงเนาะเพื่อนให้มันหอก็คนกระเทียมให้มันเหลืองอ่อนแล้วเฮาก็นําไข่มาใส่เนาะเพื่อนหัวกระเทียมเหลืองอ่อนแล้วเฮาก็นําไข่เฮามาใส่เนาะเพื่อน เขามาใส่แล้วเขาก็ห้าให้มันซุกเนาะนีแพนที่สองของเขาเนาะเพื่อนๆสาวเราเขาจะเค็ดหน้าในนึงเนะาะกะเลี้ยวแต่าบางคนมากเค็ดบากแต่สาวเรามากเค็ดหน้าเนาะไข่ที่ว่นันใส่มีวันนี้เขาก็เนี่ยงหม้อถึงซี่เนาะให้ไข่น้ำไข่มันไหลไปพัวหม้อเนาะเพื่อนๆ จับด้านไข่เนาะเพื่อนอุ๊บสีบวให้มันเหลืองไหมเนาะให้มันเหลืองน้ำตาลนิดนึงเป็นอันเรียบร้อยเนาะวันนี้เราก็นำไปซอยได้เลยเพื่อนเพื่อนซอยหูหน้าเนาะนี่เราก็ซอยไข่เนาะไปห,นหนูชนะเพื่อนเพื่อนมาเริ่มมากินน้ำสาวลาวเพื่อนเพื่อน โอเคันนี้ขั้วมีเหากับล้วแล้วเนาะเพื่อนเพื่อนบันนี้เฮากับมาแต่งหน้าขาั้วมีเหาเนาะเหากัเอาไข่ใส่พเพื่อนเพือนเพยงไดคขั้วมีสาวลาวหน้าตาได้เรื่องอยู่บ่ามาเด้อมาจินน้ำกันเนาะตามด้วยไข่เนาะ ตามด้วยหอมสาวลาวจะซอยต้นใหญ่ๆเนาะเพราะว่าลูกชายกับลูกสาวคุณหมูมักปันใดเวลาคุนกินกคืนก็คีบอกเนาะซอยต้นใหญ่ๆถ้ามีถ้าผู้ใดมักอันเกี่ยวมักเผ็ดไส้มักเผ็ดแห้งะนะจืดมักเผ็ดไส้ก็ะไส้เนาะแต่สาวลาวโบจืดไส้เนาะเพราะว่าลูกชายลูกสาวพ่อแม่กับปันคุณสาสตร์คุณกบกินเนาะนี่คับตามด้วยหัวอม ตามดยอันนี้เนาะมุยเซนาโอเควันนี้คอมีสาวลาวกันแล้วเราเดอ้อมาเดอ้อเพื่อนๆควรจะมากินเป็นยังไงจะเซ็บบมเพื่อนๆโอเคคลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนะเาะฝากกดไลค์กดติดตามซ่องสาวลาวไเดอ้อเพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเห็ุคลิปต่อไปเนาะเพื่อนๆโอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้าบาย